สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับนะฮะมะเพชรยนต์วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะครับสำนักงานใหญ่นะครับบริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะครับนะเราเป็นอาณาจักรนะฮะรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะครับเป็นบริษัทนะฮะคัดรถสวยนะฮะคุณภาพเกรด A เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดห้า วี นะ เป็นปีรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ได้เป็นสีดำนะฮะบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะสำหรับแฟนคลับนะของช่องมะเพชรยนต์นะครับที่กำลังมองหานะครับ รถ พี พี วี เครื่อง สองพันห้า นะครับ ตัว V นะครับ ตอนนี้นะครับได้มีเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มาคันเดียวด้วย นะครับ เป็นโฉมแชมป์นะครับ ตัวสุดท้ายด้วยนะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ รถมือเดียวนะครับ นะรถมือเดียวสภาพบอกได้เลยว่าสวยนะครับ สีดำกิ๊บกิ๊บสวยๆแบบนี้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ นะ add ไลน์โทรมาสอบถามในส่วนของตัวรถนะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะหรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ มาทดลองขับได้เลยนะครับ นะบริษัทรถคันนี้ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะเวลา เก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะนะครับ จะมาวันไหนนะครับยังไงติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับนะยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาทุกๆอย่างเรื่องของการออกรถมือสองนะครับ วันนี้ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับ รายละเอียดของเจ้าตัว Fortuner สองจุดห้า วี คันนี้นะครับ รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะ เวลาที่ผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าช่วงนี้รถ เข้ามาเยอะมากนะครับ แล้ววันนี้นะที่ผมมาอัดคลิปนะครับ ให้คุณลูกค้าดูนะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม นะ สองห้าหกห้า เวลาประมาณ สามโมงครึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ อ่าครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของโฉมด้านหน้าก่อนเลยนะครับของเจ้าตัว สองจุดห้า วี คันนี้นะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะฮะนี่ขนาดดูใน คลิปนะฮะลูกค้ามาดูตัวจริงบอกได้เลยว่านะครับไปไม่ได้แน่นะครับสวยสวยเนี่ยมากๆนะครับสีเนียบมากๆอ่ะโคมไฟหน้าของเขานะครับก็จะได้เป็นโคมไฟหน้าใสๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ multi-reflector คู่กันนะ built-in มาในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับกระจังหน้านะฮะอย่างที่รู้กันเลยนะฮะโฉมแชมป์ก็จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนะป้ายทะเบียน สี่กไก่ลอลิงหนึ่งสองเจ็ดสองนะกรุงเทพมหานครมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าที่มีนะครับกรอบโคมไฟสีโครเมียมนะฮะตกแต่งมาดู สวยงามเลยนะครับในส่วนของตัวเครื่องของเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซล Common Rail ดี โฟร์ ดี วี Turbo Intercooler นะครับ นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่น่าใช้และอึดทนมากๆนะครับ นะคันนี้แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะฮะโป่งล้อเขาให้มานะครับที่ออกแบบดีไซน์ได้ดูสวยงามเลยนะครับนะมาดูในส่วนของ ตัว ยางนะครับแล้วก็ล้อนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับโหยางปีใหม่ด้วยทั้งสี่เส้นเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วสี ดำนะครับ Midnight Shine เลยนะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกหลังเลยนะครับนะดอกยางยังใช้ได้อีกนานเลยนะสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขาเลยนะฮะบอกได้เลยว่านะครับไม่มีประวัตินะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้การันตีได้เลยนะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบปอดกับทางศูนย์ได้เลยนะบันไดนะครับเป็นบันได เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ นะฮะ นะรายละเอียดตัวรอยคมสามต่างๆของตัว body โครงสร้างตัวรถนะครับเดิมไม่มีชนไม่มีเบียดไม่มีเก็บสีมานะครับกระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยเป็นพับปรับไฟฟ้า นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยนะครับแล้วก็จะมีกันรอยขีดข่วนมาให้ของ โตโยต้าเลยนะครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับนะเป็นตัว auto alarm มาให้ด้วยติดกันสาดเรียบร้อยนะครับนะในส่วนบนหลังคานะครับ สีไม่มีหมองไม่มีสติ๊กเอ่อแลกเกอร์นะครับลอกนะครับสวยๆเลยเงางามเลยนะครับ นะในส่วนของคัสซีนะครับ ดำสนิทเลยนะไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับนะอยากจะเห็นอยากจะให้เห็นนะครับในส่วนของตัวรถบอกได้เลยขนาดยังไม่ได้ล้างขัดสีนะเงางามอย่างนี้เลยนะครับสวยมากๆนะไฟท้ายนะครับ เอกลักษณ์ของโฉมแชมป์ก็จะเป็นไฟท้ายแบบสามมิติอย่างนี้เลยปีสิบสี่จะโคมไฟสีดำอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะด้านในนะครับมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับนะด้านหลังก็จะมีสติ๊กเกอร์ วี เอ็น Turbo ติดมาให้นะครับนะตัว V คันนี้รถมาจาก Toyota Bus นะครับอ่ามาดูด้านล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นยางนะครับอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยนะครับในส่วนของตัวนะครับเฟืองทุงเฟืองท้ายนะครับเดิมๆนะครับนะรถไม่มีดัดแปลงมานะครับสวยๆเลยนะครับ ราคาคันนี้ย้ำอีกครั้งนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับคันนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายดวงที่สามสปอยเลอร์นะครับกระจกด้านหลังก็เป็นไลฝ้า ภายในของเจ้าตัว สองจุดห้า วี คันนี้นะฮะเขาให้มาเป็นโทนสีดำนะครับ คือสภาพพรมนะครับคือสวยมากๆนะนะครับสวยจริงๆนะครับเบาะแถวที่สามนี้เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับคุณลูกค้านะครับนะฮะเป็นแอร์ราวนะครับสามตอนนะครับนะน็อตไม่มีขยับนะครับ เดิมๆรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ นี่เลยนะครับนะน็อตไม่มีขยับนะครับในส่วนของตะเข็บก็เดิมๆเลยนะครับแม้แต่ตัวน็อตนะฮะตัวไฟหลังนะครับก็ไม่เคยขยับนะนะครับนี่คือสวยมากๆ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าไม่แพงนะครับได้สภาพรถสวยๆแบบนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเครื่อง สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันทีเดียวนะฮะนะครับคันนี้นะครับภายในนะครับแถวที่สองมาดูกันนะครับโหสภาพแบบกริบจริงๆนะครับกริบจริงๆนะในส่วนของตัวนะฮะตะเข็บรอยซีลนะครับด้านข้างสวยๆเลยโอ้จะบอกตัวนี้มีตัวล็อกกันเด็กด้วยนะนะครับแผงประตูนะครับดูที่ลูกค้านะฮะดูนะฮะลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเป็นแผงประตูสีดำนะฮะตัวนี้ก็เป็นหนังนะครับเดินได้ด้วยได้สีขาวนะครับตกแต่งมาพร้อมกับลายไม้สีดำเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะเบาะนะครับเบาะถือว่าแน่นแน่นเลยนะฮะไม่มีแตกลายงานนะครับไม่มีย้วยไม่มีอะไรเลยนะครับนะเบาะสามารถพับได้นะครับสามารถพับได้นะนี่นะครับสามารถพับได้ ก็สามารถดึงนะฮะยกได้นะครับนี่นะครับสามารถวางขนของต่างๆได้เลยนะนี่เลยสวยจริงๆนะคันนี้นะครับรอยตะเข็บดูรอยตะเข็บนะครับนี่นะครับรอยตะเข็บเดิมๆเลยนี่นะฮะคุณลูกค้านะครับนะสนใจนะครับอยู่แถวๆนี้อยากให้มาดูนะอยากให้มาดูรถตัวจริงนะครับอยากให้มาทดลองขับนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับบอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ เพดานนะฮะคุณลูกค้าลองดูเพดานนะครับคันนี้เขาให้มาเป็นแอร์ราวนะครับสามตอนแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแบบ นี่ความแรงลมนะครับนะไฟห้องโดยสาร เนี่ยดูภายในนะครับคือกริบมากๆกริบจริงๆนะฮะหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะฮะคันนี้ นะฮะ นี่เลยนะรีบติดต่อนะครับอยากให้นะครับโทรมาลองคุยกันดูนะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทอย่างนี้นะ แล้วก็ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะได้นี่นะครับดูไม่มีริ้วรอยนะครับลูกค้าแล้วก็รอยถลอกตรงนี้แทบไม่มีเลยนะนะครับคือสวยจริงๆนะครับ ปกติแล้วอ่ะคือ นะเบาะเบอร์อะไรก็มีรอยฉีกขาดหน่อยเดี๋ยวผมเก็บงานให้ตรงนี้นะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับขึ้นลงนะฮะเอนนะครับ สวยๆเลยคือเบาะสวยจริงๆนะครับนะ จะให้ดูตัวตะเข็บ นี่นะครับตะเข็บ สวยๆเลยนะครับ นะฮะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอน นะไม่มีตัดต่อแน่นอนแล้วก็ในส่วนของน็อตด้านหน้านะครับนี่เลย คันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะปรับเป็นส่วนของไฟได้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับยังไม่มี cruise control มาให้นะ นี่นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เอ้แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโล ก็ถือว่านะครับ กับสภาพตัวรถเนี่ยไมล์สองแสนแต่ว่าได้สภาพตัวรถแบบนี้ผมถือว่า ก็ไม่ไม่หนักนะครับนะฮะนี่อยากให้ตัวมาดูสภาพตัวจริงนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับลูกค้าดูนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ล้างอะไรเลยนะฮะ นี่นะครับตัวนี้เขาจะให้มาเป็นตัว สามารถตัวเลนส์นะครับนะจะรู้เวลาเวลาเรานะครับ นะน้ำมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับเราสามารถวิ่งได้กี่กิโลนะครับ นะมีนาฬิกาบอกแล้วก็ หน้าจอนะครับวิทยุก็จะเป็นแบบทัชสกรีนมีเนมาให้นะครับมีเนมาให้มีบลูทูธ ดี วี ดี นะครับระบบเสียงเป็น Dual เอ่อ Dolby Digital นะครับ สามารถ รับสายผ่านพวงมาลัยได้เลย Air Auto นะครับ นะเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันได คือในส่วนของตรงนี้ยังไม่มีริ้วรอยนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ นะปกติตรงนี้เราจะวางเหรียญวางอะไรจะมีริ้วรอยนะแต่คันนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับนะ เบาะคือแก้มเบาะก็คือไม่แบบไม่มีรอยช้ำเลยนะครับ นะรายละเอียดตรงนี้เอกสารมีครบ นะครับอยากให้เข้ามาดูจริงๆนะฮะอยากให้เข้ามาดูจริงๆนะครับ นะรถสวยมากนะครับสวยมากๆเลยนะครับนะอันนี้คือไม่ได้อวยนะครับคือแจ้งแบบตรงๆเลยนะครับ นะอ่า อ่าเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คุณลูกค้านะครับนะคันนี้นะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคันนี้อาจจะเป็นตัว Fortuner นะครับ สองจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะสวยๆนี่อันนี้ผมสตาร์ตตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับนิ่งมากนะผมสตาร์ทเปิดแอร์น็อตไม่มีขยับนะครับ แก้มเดิมนะครับ แก้มเดิมเลย เครื่องนิ่งนะครับ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นี่เลยนะครับคันนี้จะเป็นโอ้จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ กลางปีนะครับลูกค้าโทษทีนะกี้ผมแจ้งผิดนะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า ไม่ใช่ สิบสี่ นะครับนะก็คือเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วแหละนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น minor change นะครับเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับอ๋อนะคันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะครับ เกียร์ออโต้ขับ สอง ปี สิบห้า นะครับ ย้ำนะผมได้แจ้งต้นคลิปเมื่อกี้เป็นปี สิบสี่ ไม่ใช่นะครับ เป็นปี สิบห้า เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะครับ ยังไงก็นะอยากให้มาลองดู อยากให้มันทดลองขับนะครับผมแจ้งบอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆนะครับ สวยมากๆเลยคันนี้การันตีเลยนะครับว่าสวยนะครับ ใครพลาดแล้วเสียใจมากนะนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะนะครับ ฝากด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำศึกษาให้คำให้บริการนะครับนะลูกค้าอยากเห็นรูปตรงไหนยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะ โอเคโอเคครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้านะครับ จากการที่ผมได้รีวิวนะครับ เจ้าตัว Fortuner สองจุดห้า วี คันนี้นะครับ สวยใช่ไหมล่ะนะครับ ถ้าสวยแล้วชอบแล้วสนใจยังไงนะครับ รีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับนะติดต่อมานะครับทำการจองล็อกตัวรถก่อนก็ได้นะครับ จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามาคุยกันนะครับนะแจ้งรายละเอียดกันนะครับ ติดขัดอะไรตรงไหนมีอะไรตรงไหนที่ผมช่วยได้นะ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับนะตัวนี้นะครับราคาทางที่บริษัทเพชรยนต์เปิดขายนะครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เป็นได้เป็นรถสภาพสวยๆแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าหายากนะครับกว่าจะได้มาครับ ในรอบประมาณ สี่ห้า เดือนเลยนะฮะที่เข้ามานะครับยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะยินดีให้บริการให้คำปรึกษากับลูกค้าที่สนใจ อยากจะออกรถกับผมและก็บริษัทเพชรยนต์อย่างยิ่งเลยนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะครับเกียร์ออโต้ขับ สอง ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะบอกได้เลยใครพลาดไปนะครับเสียใจมากๆนะครับนะยังไงก็จากกันวันนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่อง เอ็ม ดี แซด Used Car ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอัปเดตรถรุ่นไหนให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ